หนูก็ปลา เราไหนอ่ะถามมาอยู่เลยอ่ะเทครบแล้วครับเข้าเลย เอา เอาน้องเอาไปแล้ว ไป น้องเอาไปแล้วข้าวอย่างนึงก็ไม่10 บาท เอาไหมไม่เอาแล้ว
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา น้องอ้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงกระต่ายแล้วก็เลี้ยงปลา อยู่ย
มันกอดใหญ่เลยนะ ทำ
อย่าเอามือลงไปนะ ไหนไหนว่าเล่นกล้องหน่อยลูกเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อยสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เอ้ยวันนี้อ้ำกำลังทำอะไรอยู่ครับเลี้ยงปลาอยู่เหรอ
เลี้ยงปลาใช่
เออเลี้ยงปลา
อิ่มแล้ว ยังปล่อยเลยนะ มันหิวอ่ะ ใกล้หมดยัง มันเคี้ยวกันใหญ่เลยลูก แม่ใกล้หมดแล้วของอ้ำใกล้หมดยัง แม่หมดแล้วแม่มาเร็ว
อ่ะป้อนเร็วๆเลยป้อนเร็วๆแล้ว เออน้องกระต่ายหิวแล้วป้อนเร็วๆเลย
ใส่
ฮัลโหล เฮ้
วันพฤหัส วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ เราจะ
ขับอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไม่มีใครนั่งเลย
ของคนก็รับกันต่อรับกันจะไม่ต้องคิดให้นานเอายกวันไหนก็ตั้งคิดให้นานเอา จะอ่านไปตามนั้นนะโยมนะ
ชูมือหน่อยครับ
นะโมตัสสะ ตังพุทธ วันพุธ นะ นะครับ จะโตโรอิมัง วันจันทร์ก็อิระจาคะตังรักษา วันอาทิตย์ก็อาทิตย์